ซ้ายมือศัตรูประมาณ30 ล้านตัว
มาหาดักรถถังเนี่ย
เฮียเปิด
เยี่ยมหันข้างอย่างนั้นเลยหนู
ยิงสู้กับอะไรอยู่นะ
IS เรียบร้อย
มันสีขาวแล้วป่ะ
เฮ้อ สีเขียวเลย กูต้องกลัวมึงไหมน่ะ
ยิงไม่โดนนะ ผมไม่มุม
ไม่ต้องดักอยู่
มันขับได้ทางเดียวอ่ะ มันคนหมดแล้วนะฝั่งนู้นอ่ะ
โอ้
แย่งคน ไอ้ที่แหบปืนยิงลูกระเบิดไอ้สัตว์ ยืมนี่
แพนเซอร์เทค
ไม่ได้แล้ว เฮ้ยผมว่าจุดนี้แตกว่ะ เหี้ยก็ระเบิดมาวางนี้ วางไม่มองเลยด้วย ลูดหัว
ล้อตะขาบแตกมึง เรียบร้อยล้อตะขาบแตกแล้วโดนติงี้
ตรงนี้มากแล้วว่ารถถัง
ยิงเร็วไปหนุ่ม ไหนรถเกิดจอดไหน
ไอ้คันเดิมที่มันเพิ่งโดนระเบิดไปปะวะ
กูเห็นนะว่ารถเกิดเข้ามาจอดได้
มีคันนั่นน่ะ
ไม่รอด อู้สองคันเลย เรียบร้อยขยันกดรถถังเหรอหนุ่ม
สงสัยมันยึดแล้วนะ
ปืนแตกปืนแตก มาดิมาดิ
นี่มันหลุดมาได้ไงวะไอ้พวกนี้
มันเล่นอยู่ตรงนี้รอแล้วหรือเปล่า
ดีนะมีผมมากันไม่งั้นแม่งไหลนะเนี่ยจุดนี้
เรียบร้อย IS2
เอากับระเบิดโปรยไว้ทางเข้าออก ระเบิดไปแล้วคันนึง ไม่เล่น
ยิงโดนเครื่องผม
FG นานดีด จริงนะ
โอ้ มันนับว่ากูยิงฉลับเฉยไอ้เหี้ยกูบู๊ในจุดเกิดเขา กูนี่มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนี่หว่า
แต่ <laughs> อาจจะคุณมีทหารราบทุกปี
นี่ผม
เราแคนเซิล
ขอบคุณนะใครก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย ตายหมดทีมกู โอ้ยเหี้ยกูตายแล้วแหละ13 คัน เหี้ยยังเสือกมาอีกนะมึง
มันมาเรื่อยๆอะฝั่งนู้นอะ